ไปผมลงไปช่วย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งโอ้
มันมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
โอ้ล้มหนึ่งล้มเยี่ยโดน นี่โดนอยู่ฝั่งโน้นชุบ
เก็บก่อน
ชุบได้อยู่ชุบได้อยู่ได้ชุบได้อยู่
ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้ตรงนี้ตรงนี้ได้ได้
โอเคโอเค อย่าบินมานะ
ไอ้ช่วยหน่อยโค้โค้โค้หน่อยโค้หน่อย
ตัวทีลงช้ายังไม่ได้ปืนเลยนี่นะ
สวยครับ
สวยครับสวยครับ
ผมผมชอบตามโคบคนอื่นอยู่แล้ว เฮ้ย ตรงไหนตรงไหน
โอ้ไม่แตกครับ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยกำลังชุบกันอยู่ เด็กกำลังชุบกันอยู่อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยมีมี มีมีพื้นเห็นปะ
อุ้ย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 
มีมีศพผมมีศพผมมี ลงไปเจอเลยนะ เข็นยาเจอเลย
เจอตีเนี่ย เจอตีไม่เจอตี
เออ
อุ้ยอุ้ยตายแล้วตายแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งเหลือสองเหลือสอง
แล้วก็เหลือ
เฮ้ย เหลือหนึ่งนี่
เก็บเหรียญได้เปล่าเก็บเหรียญได้เปล่า
ยังไม่ได้ซ้ำอีกตัวหนึ่งนะ ศพผมมียานะ
เฮ้ย ดึบๆอยู่ไหนวะ
เก็บเหรียญได้เปล่าเก็บเหรียญได้เปล่าใช้การชุบอยู่
หมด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 
หมดหมดหมดครับ
สวยโอ้โห ยอด
โอ้ยแถวเราแบบ
เฮ้ยนี่ไง
เหมือนมีคนยืนป่ะ
นี่ไงวีโบ เดี๋ยวผมคุมวงกับออนเอง เฮ้ย อยู่ไหนวะ
มามา
อยู่บน
ยิงก็ยิงไปยิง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 
หัวหัวแตก
มีตัวอยู่บนเขาชุบ
โดน โดนทีนึงวีโบ
ผมหันได้ยิงผมหันได้ยิง
โอ้ยกลัวโดนมังกรยัง
เดี๋ยวดูเลยน้ำมันมันเหลือใช่ไหม
ผมมีน้ำมันอีกครั้งหนึ่ง
น้ำมันน้ำมันน้ำมัน
เฮ้ยตรงไหนอะตรงไหนอะ
มีอีกถังหนึ่ง
ผมผม
เฮ้ย
ผมมีลูกน้ำชุบนะ ยิงกดให้ก่อน
มันกระตุกอ่ะมีคนส่งข้อความ
ลงไม่ได้นะลงไม่ได้นะปลาวงนั้น
ฝากครบหน่อย ครบหน่อย ครบหน่อย ครบหน่อย
ยังไม่โดนว่ะ
มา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 
โอ้โห
สองตัวนี้อยู่
เจ็บนะมันเจ็บนะมันเจ็บนะเฮีย ลงหมดเลยเหรอ
ไม่
ร้ายว่ะมันร้าย
เล่นยากแล้ว
สัตว์เด้ ไอ้มังกรเลือดหายบูบวาบบูบวาบเลยท่าน เล่นไม่ได้เนี่ยต้องออกละ
เดินออกก็ได้เดี๋ยวผมว่ามาเก็บเหรียญก็ได้
เล่น เล่นเกมเล่น มันกระตุกมากเลย
เชี่ยโอ้โห โหเรื่องมังกรหายบูบวาบบูบวาบเลย ต้องหา
มันไล่
ทางวงไม่ไม่ได้เก็บผมว่าเก็บไม่ได้หรอก
เดี๋ยวค่อยมาเก็บเหรียญก็ได้เดี๋ยวผมว่ามา
อ้าวมังกรสู่ขิต
ยิงทิ้งไปเลยมันเปิดจุดเราเปล่า
โอ้ยังไม่มีปืน
เฮ้ยใครจริงวะ อยู่นี่มันอยู่นี่
มันอยู่ใกล้ๆผมตัวหนึ่ง เอ๋ยหมดตี้หมดตี้ตัวอีกตี้หนึ่ง เฮ้ยตรงไหนอะตรงไหนอะ
อุ้ย โอ้โหเขายังอยู่นอกวงเล่นเลยครับเล่นเลย ยังอยู่นอกวงอยู่
ชุบได้ครับตรงนั้น
เดี๋ยวผมจะ ผมผมไปหาดีกว่า
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง เฮ้ยวางดิวางดิ
หมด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 
ไม่หมดแล้วเหรอสวยครับ
เอายาผมไปเอายาผมไปเอายาผมไปวงมาแรง
อ้าวตายแล้ว
เอายาผมไปเอายาผมไป
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เพราะตอนแรกผมผมจะขึ้นไปเช็คอยู่เหมือนกันเพราะผมว่าจะไปดักเหมือนกัน
เฮ้ยใครเปิด
เดี๋ยวก่อนผมมอง แต่เขาไล่ขอบมา
อยู่ไหน อยู่ไหนอะหาไม่เจอ ขอให้ไล่ละ
ต้นไม้ต้นไม้นั่นน่ะ ทิ้งเข้าบ้านละ ทิ้งเข้าบ้านขาว
เอาละวงเจ็บแล้วนะ ตายโอเค โอ้โหได้คลิปเว้ย เก่งมากครับคุณจะได้อยู่ในคลิปผม โอเคครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสวัสดีครับ